ฮัลโหล สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาพ้อกับสาวชัยภูมิ channel จ้า มื้อนี้พามากินหยังวะตีบ่ได้พามากินผักหรอกครับพี่น้อง มื้อนี้มีผักหลาย มื้อนี้พามากินตำกุ้ง ตำกุ้งสดใส่กั้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เบิ่ง บ่ โจกโจกโพด ถ้ามากินตำกุ้งก็ตำกั้งใส่กันพี่น้อง จะแซ่บบ่ ก่อนสิไปกินนำกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวชัยภูมิแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋านี่เบิ่ง นี่นะ กล้องมันก็บ่อิหยังให้ข่อยเลยเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามามามากินนำกัน เดี๋ยวข่อยเอาข้าวปุ้นก่อนนะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เส้นดีดี เบิ่ง อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ มามากินนำกัน ผักมื้อนี้ก็มีมะระ แล้วก็มีถั่วพูมีคะน้า มีผักกระเฉด มาจ้ะพี่น้องจ้ามากินนำกัน กั้ง อืม แซ่บเผ็ดขนาด ที่จับ มันเนี่ย สาวชัยภูมิสิมาเว้าอีหยังให้ฟัง ด้วยความที่บ่ฮู้เนาะเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดไปซะละก็บ่ฮู้เนาะถามว่ามีความหวังบ่ว่าอยากสิมีรายได้ก็อยากเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า อันก็บ่ได้แบบว่าศึกษาดีๆปานใดเนาะพี่น้อง คือแบบว่าเฮาก็อยากได้คนติดตามแม่นบ่พี่น้องเฮาก็แบบว่า ไปกดติดตาม ช่องเพื่อนๆเพื่อว่าอยากสิมีเพื่อนเพิ่มแล้วก็อยากมีคนติดตามเพิ่มเอาเอาจริงๆก็อยากมีคนติดตามเพิ่มเนาะ บ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดแม่นบ่ ก็คือไปกดแบบไปกดติดตามแล้วก็ไปกดคอมเมนต์เขาเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่ามันเป็นกฎของ YouTube เขาบ่ให้เฮ็ดเนาะ เฮาไปกดแบบขอกำลังใจเพื่อแบบไปส่งกำลังใจให้เขาแม่นบ่ แล้วบัดนี้ เขาเจ้าตอบกลับมาเนาะ เพิ่นตอบกลับมาคือบ่ได้อิหยังหรอกนะเพิ่นให้แบบมาบอกเฮามาแบบว่าให้ความรู้เฮาเนาะ เพิ่นก็แบบบอกว่า อย่ากดแบบนี้อย่ามาคอมเมนต์แบบนี้ มันเป็นกฎของ YouTube เขาบ่ให้กดบ่ให้คอมเมนต์ว่า เอ่อ ส่งมาส่งกำลังใจแวะมาแวะมาทักทายแวะเพื่อนใหม่มาอีหยังปักตะคงตะไคร้อีหยังแบบทำนองว่า ไปคอมเมนต์ให้เขาฮู้ว่า เพื่อให้เขาแบบมาติดตามเฮาอ่ะหรือว่าบอกให้เขาว่าเออฉันติดตามเธอแล้วนะเธอต้องกลับมาติดตามฉันกลับนะอะไรประมาณเนี้ย เขาบ่ให้คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเป็นความรู้ใหม่ต้องขอบคุณ ยายเขานำเลยเพราะว่าที่เขาแบบว่ามาคอมเมนต์บอกเฮาอ่ะเนาะ เป็นความรู้ใหม่ อืม ตั้ง มาบอกสู่พี่น้องฟังซื่อๆดอกบ่ได้มีหยังดอก ต้องขอบคุณ ยายคนนี้ด้วยซ้ำไป ที่เรามาบอกมาเตือนเพราะว่าเฮาเฮ็ดคลิปเฮาบ่ได้ศึกษาอิหยังมากมายเนาะ เอาหยัง
ผัก
อืม เอายอดอ่อนไปดิ เราต้องขอขอบคุณเขาพร้อมว่าเออ เขามาบอกเป็นความรู้ของเฮาเนาะ ต่อไปก็สิแบบว่า คันสิไปยามบ้านผู้ใดไปเยี่ยมเพื่อนผู้ใดเพื่อนคนใดก็สิแบบไปคอมเมนต์ปกติเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สิบ่ไปส่งกำลังใจหรืออิหยังดอกแบบว่าประมาณนั้นเนาะคือไปหาไปเยี่ยมไปเบิ่งพี่น้องเด้อนำกันซื่อๆเนาะ ไปเบิ่งเพื่อนไปเบิ่งว่าบ้านเพื่อนเฮ็ดหยังกันแน่ เดี๋ยวหากุ้งก่อนมีแต่กั้ง มีแต่กั้ง อืมขมอำลำดีแท้ เว้าฮอดเนาะพี่น้องเนาะคันดวงเฮาสิมีแบบว่า ดวงเฮาสิมีโอกาสแบบ ได้มีรายได้ผ่านทางนี้เด้อเนาะ มันก็สิมีเองของมันแหละเนาะ ดวงคนมันบ่มีเฮ็ดจั่งใดต่อให้เฮ็ดพยายามแค่ไหนก็บ่ได้อยู่เก่า สู้กันต่อไป <coughs> มีเยื่อใย คะน้าก็กรอบกรอบพี่น้อง เผ็ดบ่ อืมเผ็ดอีหลีเด้อพี่น้อง มะระพี่นก อ่อนดีดีพี่น้อง มันไม่กระดาษ เผ็ด <laughs> อืม เผ็ดไรก็ว่าว่าออกพี่น้อง ปวดแอว อืมเผ็ดบ่
ขอน้ำหน่อย
อืม มีขอน้ำหน่อย กินข้าวกระปุ้นบ่ลูก อืมดังแซ่บ กรอบ อืมลูกฉันเผ็ด กินกระช้าช้าเลยพี่น้อง ข้าจะเว้าหลาย ลมเข้าท้อง อิ่ม อิ่มลม เอาน้ำได้บ่ คนกินน้ำกับเผ็ด เผ็ดจนน้ำตาย้อยโปกกัน พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันสิยาวโพดกินกะซ่าซ่าเนาะ มื้อหลังสิกินให้มันเร็วๆกว่านี้ บ่เว้า คลิปหน้าสิบ่เว้าพี่น้อง นั่งแต่ กินอ่างพี่น้องจะข้ามก่อนไปละ โอเคพี่น้อง บ่ไหวแล้ว เว้าหลายลมเข้าท้องอิ่ม จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวชัยภูมินะเด้อจ้าพี่น้องจ้า ถูกผิดประการใดก็อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองกัน คอมเมนต์มาตักเตือนได้เด้อจ้าพี่น้องมาแนะนำ ติชมอีหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆพี่น้อง สู้ๆท่องเศรษฐกิจท่องโควิดไปนำกันจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวชัยภูมิไปแล้วเด้อจ้ะพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีจ้า